สถานีโทรทัศน์แห่งชาติอิหร่านที่รายงานนะครับว่ากองเรือบรรทุกอากาศยานไร้คนขับหน่วยแรกประจำกองทัพเรืออิหร่านนั้นได้เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่นะครับในมหาสมุทรอินเดียเมื่อวานนี้ซึ่งก็ปรากฏนะครับว่าเป็นช่วง
جاه فرود پهپاد
เวลาเดียวกันกับที่โจไบเดนผู้นำสหรัฐเดินทางมาเยือนภูมิภาคตะวันออกกลางเพื่อขอ
فقط به نام نیرو لاهان مستقر شده. اینها وظیفه ترابری زرهی و نیروهای پیاده ارتش را بر عهده دارند.
การสนับสนุนจากชาติอาหรับในการรับมือกับภัยคุกคามจากอิหร่านนะครับ
حالا علاوه بر این مأموریت می‌تواند پایگاه پهپادها هم باشد.
อย่างไรก็ตามนะครับในการเปิดตัวกองเรือบรรทุกอากาศยานไร้คนขับดังกล่าวนี้
مرکز عملیات آنها در این رزمایش
ยังไม่มีการรายงานถึงจำนวนของเรือ
شکنی امارات است. البته لاهان به طور مستقل توانایی هدایت همه این پهپادها را دارد.
เรือดำน้ำหรือ ว่าแม้กระทั่งอากาศยานไร้คนขับ นะครับว่ามีจำนวนทั้งหมดเนี่ยกี่ลำแต่จากภาพที่ปรากฏออกมาจะเห็นนะครับว่าเรือหนึ่งลำนั้นสามารถที่จะบรรทุกอากาศยานไร้คนขับได้ประมาณ50ลำเลยนะครับ
برای.
โดยก่อนหน้านี้นะครับทางด้านของนายเจค ซัลลิแวนที่ปรึกษาด้านความมั่นคงของสหรัฐก็ออกมาระบุนะครับว่าอิหร่านนั้นเนี่ยได้มีการเตรียมอากาศยานไร้คนขับจำนวนมากเพื่อส่งต่อไปให้กับกองทัพรัสเซียและมีแผนที่จะช่วยฝึกซ้อมทหารรัสเซียนะครับเพื่อที่จะสามารถใช้อากาศยานไร้คนขับในการต่อสู้กับกองทัพยูเครนจากนั้นนะครับในเวลาต่อมาทางด้านของนายฮอสเซนอามีอับดอลลาเอียนรัฐมนตรีต่างประเทศอิหร่านก็ออกมาปฏิเสธเรื่องนี้นะครับในระหว่างที่โทรศัพท์พูดคุยกันนะครับกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของยูเครนครับ